ฮะ
อีกสายหนึ่งค่ะ อี้แทนคุณตอบโต้ ตอบโต้ใครคะตอบโต้คุณพร้อมพงศ์นพฤทธิ์นะคะ
ฮะ
คือคุณแทนคุณจิตอิสระนะคุณผู้ชม เขาก็ออกมาพูดเลยว่าเมื่อวานเนี้ยที่คุณพร้อมพงษ์เนี่ยออกมาบอกว่ารับไม่ได้ที่คุณจุรินทร์นะคะ ออกมาติเงินดิจิตอลทุกดอกเอาไป
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวย้อนก่อนคุณจุรินทร์
อ่า
มาพูดวิพากษ์วิจารณ์โครงการนี้อ่าตั้งแต่ก่อนหน้าบอกสนับสนุนแต่แล้วปุ๊บก็ว่าไป
ใช่ เออ
แล้วพอคุณพร้อมพงษ์ก็มาบอกอย่างที่บอกเราเมื่อวานเก็บไว้ในใจไหมแล้วไปรอทำหน้าที่ฝ่ายค้านคือไปอภิปรายในสภาสิ
เออ ใช่เขาบอกว่าโหแบบนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่ารับไม่ได้ไงที่แบบพยายามที่จะออกมาเตือนออกมาตอบโต้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าแหมมาว่าว่าติทุกดอกแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณอี้บอกว่าคุณจุรินทร์นี่เขาถามเอาไว้ตรงเป้าเข้าประเด็นนะไม่ว่าจะเป็นกลไกทางกฎหมายกลไกสภากลไกสื่อมวลชนที่ทุกคนเนี่ยเขาร่วมกำลังกันนะรวมผนึกกันตรวจสอบเชิงรุกโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคุณหมดยุคหุ่นเชิดของใครแล้วแล้วมันไม่เกิดอะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแจกเงินแล้วเศรษฐกิจดีขึ้นในระยะยาวป่านนี้ประเทศที่เจริญแล้วก็คงจะแจกเงินกันอย่างเดียวแหละเศรษฐกิจมันถึงจะดีขึ้นเขาบอกว่าที่เขาไม่ทำแบบนั้นเพราะว่าประเทศมันมีหนี้มากขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งมีติ่งท้ายว่าสอดคล้องกับที่นายทักษิณชินวัตรเคยตำหนิรัฐบาลว่าปัญญาอ่อนเท่านั้นที่กู้เงินแจกประชาชนก็สะกิดไปแบบนี้เขาบอกว่าก็นี่หรือเปล่าคำเตือนของคุณจุรินทร์น่ะนะคะมาแบบทำให้คนทุจริตเนี่ยรับไม่ได้แล้วก็เนี่ยมีการแบบตอบโต้แสบๆคันๆ
อ่า เออ ครับ ฮะ
กลับไปที่คุณพร้อมพงษ์หนึ่งในทีมปะฉะดะของรัฐบาล
ฮะ
เออ
โอ้โหนี่คือ ก็บอกอะไรนะถ้าดึงดันผิดกฎหมาย
ค่ะ
คุณพร้อมพงษ์พร้อมพวกอาจจะได้กลับเข้าเรือนจำ
จะได้ <laughs> จะบอกว่าจะได้กลับเข้าเรือนจำอีกครั้งหนึ่งนะคะโอ้ก็ก็นี่แหละค่ะก็เป็นการตอบโต้กันไปมากลายเป็นดราม่าไปแล้วนะคุณอ๋อง
ฮะ คือจริงๆนะฮะผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนอยากได้คือการวิพากษ์วิจารณ์บนข้อมูลบนตัวเลขบนบทวิจัยมากกว่าที่จะเกิดประโยชน์ว่าเอาล่ะเขาจะได้เงินไหมและถ้าได้เนี่ยประเทศชาติจะได้อะไรด้วยหรือเปล่าหรือจะต้องเสียอะไรเป็นต้นทุนขนาดไหน
อืม อืมค่ะ
นะฮะ ก็ฝากเอาไว้แล้วกัน